ความฝันของฉันเริ่มต้นจากถั่วงอก
เหนื่อยไหมจู้
ทำไมถั่วงอกร้านนั้นขายดีจังเลยอะแม่
ก็ในตลาดมีอยู่ร้านเดียวนี่
งั้นเรามาปลูกถั่วงอกขายกันดีไหม
ก็ลองดู นี่ ไหนโชว์เร็วๆ เหมือนถั่วงอกนะเราอะ ไม่เป็นไร ลองปลูกใหม่ดู การปลูกถั่วงอก
แม่จบแค่ ป.4 มีความรู้แค่พออ่านออกเขียนได้ แต่แม่ชอบที่จะแก้ปัญหา
จะได้ผลลัพธ์
ก็ลองดู
แม่เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม
อะไร ไม่ได้ร้อง
แม่
อีกรอบนึง อีกรอบนึง พอแล้วนะ
มันจะได้ผลเหรอแม่
ก็ลองดูนะ
คำว่าลองดูของแม่นี่แหละ เป็นปุ๋ยอย่างดีที่คอยบำรุงรากของความอยากรู้ อยากทดลองของฉันให้งอกงาม ไม่มีวันสิ้นสุด
เธอลองมาปลูกอย่างอื่นดูไหม
ก็ลองดู
ดร.เนตรนภา แซ่หลี ได้รับทุนจากโครงการสานรักจนจบปริญญาตรี ปัจจุบันทำวิจัยอยู่ที่ประเทศสวีเดน แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก AIS
ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับเบดิงค่ะซึ่งเป็นวิทยากรในการสอนการทำย่านลิเภานะคะเดี๋ยวจะมาคุยกับเบดิงค่ะว่าเบดิงมีชื่อจริงมีนามสกุลจริงว่าอะไรนะคะแล้วก็เริ่มสอนการทำย่านลิเภามาตั้งแต่ปีไหนนะคะเดี๋ยวเชิญค่ะเบดิงค่ะช่วยบอกชื่อจริงนามสกุลจริงค่ะ
Namo Mak Luding lah Bako.
ค่ะ
Duk ngajar gua ni tahun mula tahun 23.
อ่า
Tahun 23 lagi.
เดี๋ยว
Sampai di hari ni.
ก็รวมเบ็ดเสร็จปีนี้รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณ35 ปีได้ไหมคะ
Ha, dalam tu.
อ่า การทำย่าลิเภานี่แก ยากไหม
Payah juga kalau nak comel tu. Nak comel nak bodoh tak payah. Nak comel tu payah. Ha.
<laughs> เดี๋ยวคุณว่ากันติเริ่มตั้งแต่ทำครั้งแรก ขั้นตอนแรก
Ya nak comel ni ya. Satu ya kena apa ya kena pisah tu tajam.
อืม
Keduanya nak wi apa cara hanya tu nak wi lenik.
อ่า
Ha, tak si jadi gembok-gembok deh.
อืมอืม อืม
Tak si beheyok.
อ่า
Ha.
นะคะเมื่อกี้นะคะดิฉันได้ถามเบดิงไปค่ะว่าจะทำย่าลิเภาสักชิ้นหนึ่งให้มันมีความสวยงาม ต้องทำยังไงบ้างสิ่งแรกเลยค่ะที่เบดิงวิทยากรเราแนะนำนะคะต้องใบมีดค่ะใบมีดในการสานลิเภาแต่ละชิ้นแต่ละเส้นนะคะต้องมีความคมนะคะเพราะว่าถ้าใบมีดคมเส้นก็จะไม่ฟูเส้นจะเป็นเรียวสวยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะการจับใบมีดด้วยถ้าเป็นหน้าเป็นนวะ งานไหนบุงโงนวะใบนี้พายหรอ
Oh, naik bunga tak payah. Ikut kita nak ya, biasa mana bunga kan. Oh.
ปานวะกันนี่ยังมูนวะกันนี่ Nampak ada kan ni nampak ada ni. Apa ni? Rote.
Ha.
Ha, ya ba
Ha.
ni mula-mula buat tu ah.
Ya, mula-mula gitu.
Ha, mula-mula buat tu.
Mula-mula buat dia kena tarik rote dulu.
Ha. Ha.
Dia kena tarik rote sama besar. Ha.
Nah, ha ha.
Dia halus sama besar lepas tu. Lepas tu pelah dengan kertas pasir pula.
Pas tu.
Pelah kertas pasir.
Ha.
Lepas tu hari burung kita jangak.
Ha.
Sorak.
Sorak-sorak.
Oh, ya sorak, sorak, sorak. Dia ada besar sampai halus.
Ha ha.
Lepas tu pokok pisau pula.
Pokok pisau pula.
Pokok pisau siapa licin, siapa sinar.
อืม
Oh, tu nak pisau tajam lah deh. Kalau pisau tuku tak jadi. Nak pisau tajam. Pisau tajam. Kita kokok ko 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 baru jadi sinar.
Ha ha ha.
Lepas tu cara hanya pula ni nak wi lendek tu, nak wi jadi tinggi rendah tu. Dia kena duk itu sok lu gosok sama ke pecek sama. Kena itu sama.
Jadi kena buat tonton lagi molek.
Oh, molek ni. Baru-baru jadi licin.
นะคะ วิธีการทำขั้นตอนแรกเลยค่ะ ด้วยความที่ว่าการจะสานผลิตภัณฑ์จากย่านลิเภาแต่ละชิ้นนะคะ เราต้องมีทั้งหวายแล้วก็มีทั้งเส้นลิเภานะคะ โดยหวายนะคะ ดูที่มีเส้นเล็กขนาดนี้นะคะ ก็คืออย่างแรกเลยที่เรามาคือมาจะเป็นเส้นใหญ่อย่างที่เราเคยเห็นค่ะว่าหวายมีขนาดเส้นใหญ่ขนาดไหนนะคะ เราเอาหวายเส้นใหญ่เนี่ยนะคะ มาเหลาให้เหลือเส้นตามขนาดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็นี้เรามาเอานี้ต่อค่ะ ขั้นตอนต่อไปเลย หลังจากว่าเราสาน เราได้ เขาเรียกอะไรนะ หวายนะคะ เราได้หวายตามขนาดที่ต้องการแล้ว หลังจากนั้นค่ะ เรามาเหลาย่านลิเภาให้ได้เส้นยิ่งเล็กนะคะ ความละเอียดของงานก็จะยิ่งมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ เส้นยิ่งเล็ก ราคายิ่งสูงขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็นี้เราก็จะขึ้นรูปค่ะด้วยหวายนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็จะมีการสานโดยการสานย่านลิเภาเข้าไปในแต่ละช่องของหวายนะคะ จนขึ้นเป็นรูปงานนะคะ แล้วก็เทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพื่อจะให้ผลงานมีความเรียบแล้วก็มีความเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาเราสานแต่ละครั้งนะคะ เราต้องมีการ เขาเรียกว่าสัมผัสนะคะ พื้นผิวสัมผัสตรงเนี้ยให้มีขนาดเท่ากันหมดนะคะ เพื่อจะได้ผลงานเราจะได้มีความสวยงามแล้วก็เรียบเนียนนะคะ นี่นะคะ นี่เป็นเทคนิคจากเบดีของเรานะคะ และที่สำคัญค่ะ เบดียังบอกด้วยว่า ถ้าจะให้ผลงานนะคะ มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ใบมีดมีความสำคัญมากค่ะ ถ้าใบมีดยิ่งคม การเหลาย่านลิเภาก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ ถ้าเราเหลาดีๆนะคะ ย่านลิเภาค่ะจะมีความเงาขึ้นในตัวของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องทาแลกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาถามคำถามถัดไปกันเลยดีกว่านะคะ ก็นี่ลายอันนี้แยก ลายอันนี้ni bedi ngaji pe anu, bedi ngaji ni atau bedi bikin diri?
Bikin diri ya, ni tak payah ni. Bikin diri.
Cuma ลาย ni bikin diri lah, hak pulo
Oh, bikin diri ya, tak payah ni.
Oh, yo duk di mano? Yo duk di kito wak สาน lah, ลำดับสาน tu kan. Tapi tubik ลาย mari
Oh, kito wak gambar dulu, kito nak bungo macam mano, kito wak gambar dulu. Kito lukis gambar dulu, nak macam mano, agak kito agak sini lah.
Tak payah ni
Ayah tak ayah.
ค่ะเมื่อกี้ค่ะที่ฉันถามเรื่องลวดลายด้วยค่ะเพราะปีนี้เราเน้นเรื่องการทำลวดลายที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะตั้งแต่เดิมทีก็คือเราจะมีแค่ลายแบบธรรมดาลายแบบพื้นๆแบบนี้นะคะแล้วก็เส้นอิโปเปล่าๆในการทำชิ้นผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ปีนี้คือเราเริ่มเน้นย้ำเรื่องการทำลายที่มากยิ่งขึ้นนะคะในปีนี้ค่ะเรามี20ลายดิฉันก็เลยถามไปดีค่ะว่าการทำลวดลายรูปแบบแต่ละลายแล้วก็การออกแบบแต่ละลายนี่ยากไหมเบดีบอกว่าไม่ยากค่ะเพราะอยู่ที่การเรียงเส้นของเรานะคะถ้าเราเรียงเส้นตามรูปแบบของลายที่เราได้กำหนดไว้ก็คือจะได้ลายที่สวยงามแต่ว่าเราต้องวาง pattern ไว้ในกระดาษเปล่าก่อนนะคะเราถึงจะได้ลายแบบนี้นะคะบางเบดีวัสดุโนเตะอูมางาดิ Masa bedi diri ni kata hok wo cucu mari.
Oh, masa suka hati lah.
Ha.
Dia buat kerja ni. Buat kerja sepenuh masa suka hati lah hari kita.
Apa yang nak mengajar wak sekali ni lah ni. Banyak nak mengajar wak yang kadang sekolah mengajar diri mudah faham tak? Awak wak ni ha mengajar bedi kata.
Oh, ngajar tu cuma tak. Tu lah tak buat ke demo tu. Oh, tu lah.
Dia demo
Ah,
banyak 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 kalau mana.
dia nak kimak demo lah. Faham lah tu demo kata. Dia mau kimak tu, ha, atas kimak demo lah.
Lepas tu kami tengok bagi hok demo hok motif bagi ni demo ni. Bagi hok yo buat di atas ni ke. Ha,
ฝีมือ
kalau we kena ni apa hok ni?
Ah, oh, kalau hak ni duk di kelang-kelang ni. Ha, duk di kelang-kelang.
Langkang. Kalau penuh puluh ni we apa?
Eh.
Kalau markah penuh puluh bedi we apa คะแนน
50ไหม
Kalau rasa 50 คะแนนเต็ม 10 ni we apa
Ah, ni tahun ni ni.
Ha.
Ni 70 ni.
70.
Ha,
70. นะคะ เมื่อกี้นะคะที่ฉันถามไปค่ะว่ามีความรู้สึกเรารู้สึกยังไงบ้างที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะได้มาให้ความรู้ได้มาเปิดโอกาสในการสานย่านลิเภา เป็นดีเลยบอกว่ารู้สึกดีค่ะรู้สึกภูมิใจด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะที่ฉันถามไปค่ะว่า รู้สึกยังไงบ้างกับกลุ่มนักเรียนที่มาสอนที่มาเข้าร่วมโครงการนี้สอนยากไหมเดี๋ยวสอนไม่ยากเข้าใจง่ายแต่อยู่ที่ผู้เรียนแล้วล่ะค่ะว่าจะมีความชำนาญแล้วก็มีความตั้งใจมากแค่ไหนอย่างชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะที่อยู่ตรงหน้าดิฉันนะคะเป็นชิ้นงานใหม่นะของ ผู้เข้าอบรมนะคะในปีนี้นะคะเราสามารถเห็นได้ค่ะชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรูปแบบลวดลายที่มีมากยิ่งขึ้นนะคะก็เลยถามไม่ดีไปค่ะว่า ทีนี้นะคะเราว่าสวยแล้วในสายตาของเรานะคะแต่เบนดี้ให้แค่70นะคะแต่สังเกตดีๆนะคะนี่มันมีลายหัวใจด้วย นะคะเห็นไหมคะว่ารูปแบบของเรานี่เพิ่มมากขึ้นว่าก็มี70
Dia molek semula kalau dia ni. Dia ni kata kita kata dia tak molek mula lagi. Dia boleh buat kerja.
Jangan dengan apa teh?
Sebab ni dia tak lembut molek, tak reti molek eh. Dia tak reti molek lagi.
Tak reti.
Ni ni.
อ๋อ ค่ะนี่licin molek ni.
Ha, ni licin molek. Ni. Ha, licin molek sikit lagi.
อ๋อ Hok ni ni.
Ha.
Jadi hok ni licin ni
Ha. Kita licin molek lagi lagi.
Tapi รูปแบบ ลาย รูปแบบ yo, รูปแบบ yo.
รูปแบบ dia tak apa, รูปแบบ dia ni.
Dah beda รูปแบบ
Tak apa dah.
นี่ค่ะ ถามเหตุผลที่เบนถามว่าทำไมถึงให้เกรด 10 นะคะ พี่ดีบอกว่า อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าเราสัมผัสดูเราจะสัมผัสได้ค่ะว่าผลิตภัณฑ์ไม่มีความเรียบ ไม่มีความเสมอตัวกันนะคะ ก็คือถ้าเราจับก็จะมีขรุขระอยู่ แต่คือถ้ารูปแบบการใช้งานคือโอเคค่ะ ได้ โอเค เห็นไหมคะ ขาดแต่ความเรียบเนียน แต่ถ้าความเรียบเนียนนะคะ ต้องนิ่มๆ ถ้าผิวงานที่เรียบ มันจะเงาเองนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนถ้าอันนี้ถ้าใส่เราตอนนี้ว่ามัน
Ha, ni sekarang ni dekat 100 lah, dekat 10 dah ni.
ถ้าชิ้นนี้นะคะ ถ้าเต็ม 10 จะให้นี่ใกล้เต็ม 10 แล้วนะคะ ความเรียบเนียน เรียบเนียนนะคะ มีความเรียบ แล้วถ้าเราได้สัมผัสดูนะคะ สัมผัสได้เห็นเลยค่ะว่าเนียนเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสได้ไปซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทำจากย่านลิเภานะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ คือความเรียบเนียนของผลิตภัณฑ์นะคะ ถ้าเรียบเนียนก็ซื้อเลยค่ะ Sekian beli, beli lah, beli lah. มา มา beli. นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกับเบดี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในการที่เขามาสานย่านลิเภา เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
นี่คือเรื่องราวระหว่างฉันกับลูก และสับปะรด ฉันไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่รู้ว่าต้องพูด ต้องสอนแบบไหน ฉันรู้แค่ว่าต้องทำให้ดู ให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง
เป็นไงล่ะ อร่อยกว่าไอติมอีกใช่ไหม
จ้ะแม่ น่าทำขายนะแม่เนาะ ไอติมสับปะรดนะคะ ไอติมสับปะรดไหมคะ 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 แม่ ทำไมไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
งั้นลองไปดูที่ตลาดว่าเขาขายกันยังไง พริกไหมจ้ากองละ5 3กอง10จ้า
หมูปิ้งจอมทัพหมูปิ้งอร่อยอร่อยครับหมูปิ้งจอมทัพจ้า
พริกกองละ5นะคะ3กอง10จ้า
สับปะรดไหมคะสับปะรดจินาลัยค่ะไม้ละ5 บาทค่ะ3 ไม้ 10 บาทนะคะสับปะรดไหมคะ
พอเห็นเขาได้สังเกตได้ลองทำเอง วันนี้ฉันสบายใจแล้ว ที่เห็นเขาทำได้แบบนี้ และมั่นใจว่า วันข้างหน้าถ้าไม่มีฉัน เขาจะยืนได้ด้วยตัวเขาเอง
อัชรา ภูลสวัสดิ์ได้รับทุนจากโครงการสานรักจนจบปริญญาตรีปี 2556 แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก AIS